โอเคนะครับ เดี๋ยวเราทำการรื้อนะฮะชุดนี้ออกเนี่ยจะได้ยินนะฮะ อ่า อันนี้คือเสียงดังของลำโพงหน้ากระจังนะครับ เนี่ยฮะลำโพงหน้ากระจังคันนี้มีลำโพงหน้ากระจังด้วยนะครับ หกหกสี่สี่นะฮะเดี๋ยวเราทำการแก้ไขระบบนะฮะเดินระบบใหม่นะครับพร้อมกับ เช็คระบบให้ใช้งานได้ปกตินะฮะเดี๋ยวจะรื้อ sound ชุดนี้ออกทั้งหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น sound แผงหลัง sound ตู้นะฮะแล้วก็รวมถึง sound แผงประตูด้วยนะฮะลูกค้าทำใหม่กับเราเป็นแผงประตูเต็มนะครับเปลี่ยนตู้จากตู้นะครับที่เรียกว่าตู้สล็อตนะฮะก็จะเป็นตู้ฟาดแล้วนะครับส่วนแผงหลังก็จะขึ้นเป็น แปดแปดสี่สี่ เหมือนเดิมนะครับแผงประตูก็จะถูกย้ายลำโพงหน้ากระจังมาไว้ที่แผงนะครับแผงก็จะเป็น แปดแปดหกหกสี่สี่ นะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวรอรับชมนะครับงานใหม่จากเราได้เลยนะฮะชุดนี้ทำการรื้อแล้วนะครับ ใครอยากได้งาน sound ชุดนี้นะฮะสำหรับ All New D-Max Inbox มา สอบถามราคากันได้เลยครับ